ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยความต้องการชัดเจนนะครับว่าอยากที่จะได้กรีนแลนด์แล้วก็คลองปานามามาอยู่ในครอบครองของสหรัฐอเมริกา แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าเป็นไปได้ที่จะใช้การกดดันทางเศรษฐกิจหรือทางทหารเพื่อให้ได้สองพื้นที่นี้มาอยู่ในมือของสหรัฐว่าแต่ว่าสองพื้นนี้สองพื้นที่นี้สำคัญอย่างไรไปติดตามพร้อมกันกับพี่ลิซ่าได้เลยครับ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนที่ทั่วโลกจับตาจริงๆนะคะหลังจากที่ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์ประกาศกร้าวเลยนะคะว่าต้องการจะควบคุมสองพื้นที่นี้ทั้งคลองปานามาและเกาะกรีนแลนด์ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐโดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจค่ะมาดูความสำคัญของสองพื้นที่นี้กันเลยนะคะว่าทำไมทรัมป์ถึงให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะมาดูจุดแรกกันก่อนคุณผู้ชมคลองปานามาค่ะเราได้ยินชื่อนี้มานานแล้วนะคะคลองปานามาจุดนี้ถือว่าเป็นเส้นทางน้ำที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของโลกเลยนะคะคุณผู้ชมเส้นทางนี้เนี่ยมันช่วยทั้งประหยัดเวลาประหยัดการใช้จ่ายสำหรับใครที่ต้องใช้เส้นทางเดินเรือเพราะว่าระยะทางนะคะตรงจุดนี้ความยาว แปดสิบสอง กิโลเมตรอยู่ในประเทศปานามาทำให้เรือขนส่งสินค้าต่างๆไม่ต้องอ้อมค่ะไม่ต้องอ้อมไปใต้อเมริกาใต้แบบนี้ซึ่งใช้ระยะทางกว่า สองหมื่นเก้าร้อย กิโลเมตรนะคะซึ่งแบ่งระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือและมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ก็สามารถเชื่อมสองมหาสมุทรเข้าด้วยกันในเส้นทางที่สั้นลงก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดเวลาลงได้มากเลยนะคะจุดจุดนี้นะคะการค้าการเดินเรือทั่วโลกเนี่ยก็มีการใช้คลองปานามานะคะประมาณกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่ว่าสหรัฐเนี่ยก็ใช้เยอะอยู่นะคะใช้คอนเทนเนอร์สหรัฐเนี่ยที่ต้องผ่านช่องทางตรงนี้เนี่ยถึงปีละกว่าร้อยละสี่สิบแล้วก็เรือสหรัฐนะคะที่เดินทางเข้าออกผ่านคลองปานามาตรงนี้ไปยังท่าเรือสหรัฐมีประมาณร้อยละเจ็ดสิบสามอันนี้เป็นข้อมูลจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางประเทศปานามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งรายได้ของเขาเหมือนกันนะคะสำหรับคลองปานามาตรงนี้เพราะว่าเขาสามารถเก็บค่าธรรมเนียมได้เวลาเรือขนส่งสินค้าผ่านช่องตรงนี้นะคะหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปีเลยค่ะรายได้ที่ประเทศปานามาได้จากคลองปานามาเขาก็ไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของประเทศไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรนั่นเองเนี่ยต้องดูกันต่อไปนะคะว่าทรัมป์เนี่ยจะใช้มาตรการอะไรเพื่อให้ได้มาซึ่งการควบคุมพื้นที่ตรงนี้ที่มีศักยภาพมีประโยชน์ตรงนี้นะคะส่วนอีกหนึ่งจุดคุณผู้ชมเกาะกรีนแลนด์บ้างค่ะเกาะกรีนแลนด์อยู่ตรงไหนนะคะอยู่นี่เลยค่ะจุดนี้นะคะต้องบอกว่าก็มีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเป็นเส้นทางลัดที่สั้นที่สุดนะคะเชื่อมระหว่างยุโรปและอเมริกาเหนือค่ะแล้วก็ยังเป็นเส้นทางเชื่อมต่อนะคะการเดินเรือระหว่างยุโรปตะวันออกอเมริกาเหนือนะขออภัยค่ะยุโรปตะวันตกนะคะอเมริกาเหนือแล้วก็เอเชียตะวันออกอีกด้วยค่ะจุดนี้ถือว่ามีความสำคัญนะคะแล้วก็ทำไมทรัมป์ถึงให้ความสนใจจริงๆทรัมป์ให้ความสนใจตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วค่ะ ตอนนั้นเนี่ยจีนกับรัสเซียมีการประกาศเลยนะคะ ว่าจะให้เกาะกรีนแลนด์เนี่ยเป็นสถานีการค้า เส้นทางสายไหมขั้วโลก เชื่อมอเมริกาเหนือนะคะ เอเชียตะวันออก แล้วก็ยุโรปตะวันตกนั่นเองค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นการพัฒนาอะไรที่ชัดเจนในเกาะกรีนแลนด์นี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ยังพึ่งพาธุรกิจการประมงนะคะ แล้วก็ประชากรก็มีแค่กว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน คนเท่านั้นเอง ที่เกาะกรีนแลนด์ก็จะได้รับเงินอุดหนุนหลักจากประเทศเดนมาร์กนะคะ แต่ว่าพื้นที่นี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สำหรับกองทัพสหรัฐ แล้วก็เรื่องของระบบเตือนภัยขีปนาวุธด้วย นอกจากนั้นค่ะ นี่ทรัมป์ต้องสนใจแน่ๆ เพราะว่าจุดนี้ของเกาะกรีนแลนด์นั้น อุดมไปด้วยแร่ธาตุค่ะ น้ำมันและก๊าซธรรมชาตินะคะเป็นจุดนี้เป็นหนึ่งในผู้นำตลาดธาตุหายากชั้นสูงด้วย ซึ่งเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เครื่องบินขับไล่ ระบบนำวิถีขีปนาวุธนะคะ ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม ชิ้นส่วนโทรศัพท์มือถือ แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะคะ ที่ทรัมป์ก็เลยมองแล้วว่าอาจจะต้องเอากลับเข้ามานะคะ อยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐค่ะ ยังมีอีกหนึ่งประเด็นร้อนคุณผู้ชมที่ทรัมป์ก็ได้พูดหลายครั้งเวลาที่เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก็คือประเด็นของประเทศแคนาดาค่ะ ที่ทรัมป์บอกว่าต้องการให้แคนาดานั้นมาเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของสหรัฐให้ได้ โดยให้เหตุผลนะคะว่าเป็นประเด็นด้านความมั่นคงแห่งชาติ เดี๋ยวต้องตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ที เอ็น เอ็น News ข่าวเที่ยงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ